สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกับครูมดอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับบทนี้นะคะ มิติสัมพันธ์ของรูปเรขาคณิต3มิตินะคะ ส่วนเรื่องนี้นะคะที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ รูปเรขาคณิตที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์ค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันเลยค่ะ ค่ะคุณครูขออนุญาตทบทวนความรู้เดิมกันก่อนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นในกรณีที่คุณครูกำหนดรูปเรขาคณิต3มิติมาให้นะคะ แล้วให้นักเรียนทำไมเอ่ย มาหาภาพที่ได้จากการมองด้านหน้านะคะ ด้านข้างแล้วก็ด้านบน แล้วก็พร้อมที่จะใส่จำนวนของลูกบาศก์แบบนี้ เนาะ ตรงนี้ก็คือเหมือนกับคาบที่แล้วถูกไหมคะ แต่เนื่องจากว่า ถ้าเป็นในกรณีแบบนั้นก็คือการเริ่มจากการที่ทำไมเอ่ย เริ่มจากรูปเรขาคณิตก่อนถูกไหมคะ แล้วก็มาดูภาพด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านบน แล้วก็เขียนจำนวนลูกบาศก์นะคะ แต่ในวันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเขียนลูกบาศก์ก่อนเนาะ แล้วก็จะไป เป็นรูป เรขาคณิตอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะทบทวนอีกครั้งนะคะลองดูโจทย์นี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นภาพนี้นะคะ แล้วก็เป็นภาพทำไมเอ่ย ภาพที่เราได้มองจากทางด้านหน้านะคะนักเรียน ก็คือ มองจากทางด้านซ้ายถูกไหม ภาพที่ เราได้ก็คือจะเป็นภาพแบบนี้ถูกไหมคะเสร็จแล้วคราวนี้เนาะ ภาพนี้ เราจะต้องมองนะคะว่าเริ่มมองจากตรงไหนเอ่ยตรงนี้นะคะลูกศรสีเหลืองนะ ว่ามันมี ลูกบาศก์ซ้อนกันอยู่ทั้งหมดกี่ลูกเอ่ยตรงนี้นะคะ ซ้อนกันอยู่แค่1ลูกก็คือเราต้องใส่แค่1นั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อมาเลยนะคะ ตรงนี้ 1 2 3 4 5เนาะแล้วก็ตรงนี้1 2จะมีลูกบาศก์ซ้อนกันอยู่2นะคะแล้วก็ใส่เลข2ได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีลูกบาศก์แค่1เองนะให้เรามองจากทางด้านซ้ายนะนักเรียน นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีลูกบาศก์แค่1เหมือนกันนะคะ อยู่ที่การมองด้วยนะ มองจากทางด้านซ้ายนะคะคราวนี้พอเรามองจากทางด้านข้างนะ ก็คือเริ่มมองจากลูกศรสีเหลืองนะคะ ก็คือตรงนี้นะที่คุณครูชี้ลูกศรนะคะ ตรงนี้ก็มีแค่1นะคะ ด้านหลังไม่มีแล้วเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีแค่1เหมือนกัน ตรงนี้ก็มีแค่ อะไรคะ1เหมือนกันเนาะ แล้วก็ ด้านบนที่ขึ้นไปก็เป็น1เหมือนกันนะคะ เพราะด้านหลังจะไม่มีแล้วนะคะ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็น1ตรงนี้ก็1เหมือนกัน แต่แล้วคราวนี้ตรงนี้จะมีลูกศรอยู่ที่ครูชี้ลูกศรล่าสุดนะคะ จะมีลูกบาศก์ซ้อนกันอยู่ทั้งหมด2ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นเลข2นั่นเองนะคะ ต่อมามาดูการทบทวนด้านบนกันนะคะ ตรงนี้เป็น1 1คราวนี้ตรงนี้พอเรามองจากด้านบนจะมีลูกบาศก์ซ้อนกันอยู่ทั้งหมด4นะคะ ก็เลยใส่เลข4เลย คราวนี้เรามองจากด้านบนจะมีลูกบาศก์ซ้อนกันอยู่ทั้งหมด2แล้วก็ใส่เลข2ตรงนี้เป็น1แล้วก็1นั่นเองค่ะนักเรียน
ค่ะเห็นไหมคะนักเรียนว่าถ้าเกิดเป็นเหมือนคาบที่แล้วนะคะ ก็จะมาจากนี่เห็นไหมคุณครูจะให้ภาพแบบนี้มาก่อนก็คือภาพเรขาคณิตมาก่อนนะคะ แล้วก็มาหาด้านภาพด้านหน้าด้านบนด้าน ข้างแบบนี้เนาะแล้วก็ใส่จำนวนลูกบาศก์ลงไปนะคะ แต่ในคาบนี้คุณครูจะให้ ภาพทางด้านอะไรเอ่ย ขวามือมาก่อนนะคะ แล้วก็ ให้เรามาหาภาพรูปเรขาคณิตอีกทีหนึ่งนะ ว่ามันจะได้ออกมาเป็นรูปไหนนั่นเองนะคะ
นักเรียนคะพอเป็นเรื่องนี้มันก็จะค่อนข้างมีความยากเพิ่มขึ้นมาเนาะแล้วก็ต้องอาศัยในเรื่องของจินตนาการช่วยด้วยนะคะ EP นี้นะคะ นักเรียนครูก็จะกำหนดภาพนะคะที่ได้จากการมองด้านหน้านะคะ ด้านข้างและก็ด้านบนแบบเดิมเนาะแล้วก็โดยให้นักเรียนนะคะ เป็นคนสร้างรูปเรขาคณิตเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ในข้อนี้นะคะ คุณครูก็จะกำหนดอะไรคะ รูปนะคะทางด้านซ้ายนี้มาให้นะ ก็จะกำหนดรูปที่เห็นจากทางด้านหน้าด้านข้างและก็ด้านบนนะคะ แล้วก็จะมีลูกบาศก์นะคะ มาให้เรียบร้อยนะจำนวนของลูกบาศก์นะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาสร้างนะคะ รูปนะคะ ที่ได้จากภาพ ทางด้านซ้ายตรงนี้เนาะนะคะ พร้อมกันเลยนะคะ ว่าจะออกมาเป็นรูปอะไรนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะ มันจะต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ จินตนาการเข้ามาช่วยนะคะ เรื่องนี้เนาะ มันไม่ได้มีคำนวณอะไรนะคะ นักเรียน คะเทคนิคของครูมดนะ ให้เรามองภาพด้านบนแล้วก็ภาพด้านหน้าเป็นหลักเลยนะคะ แต่ให้เรามองภาพด้านบนเป็นภาพแรกนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นภาพด้านหน้านะคะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นภาพด้านข้างนะคะ นักเรียน ดูภาพด้านบนก่อนนะคะ เราจะเจอกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ ที่คุณครูติ๊กถูกนะ2กล่องนะ ตอนนี้ให้เราวาดรูปกล่องขึ้นมาก่อนนะคะ2กล่องตรงนี้นะ ให้ตรงกับที่คุณครูติ๊กเครื่องหมายถูกเอาไว้นะคะ วาดเป็นกล่องขึ้นมาก่อน2กล่องค่ะ2กล่องประมาณนี้นะคะ ดังนั้นนะคะเลข1ตรงนี้นะคะ ที่คุณครูติ๊กถูกก็คือเรียบร้อยแล้วคุณครูกากบาทไปเลยก็คือทำเสร็จแล้วนะคะ มีลูกบาศก์อย่างละ1ฝั่งนี้นะคะก็คือต่อไปอีก1ลูกนะคะ
นะคะ
เห็นไหมด้านบนก็คือต่อไปทางด้านหลังตรงนี้อีก1ลูกเนาะ คราวนี้ก็คือต่อไปอีก1ลูกเลยนะคะ แล้วก็เรื่อยๆเลยนะคะ มันจะมี4ลูกถูกไหมที่เรียงกันอยู่เนาะ ที่คุณครูกากบาทนะคะ เราก็จะได้รูปลูกบาศก์ออกมาทั้งหมด4รูปด้วยกันนะคะ ตามแถวนี้เลยนะคะ ที่คุณครูโยงลูกศรให้ลูกนักเรียนดูเนาะ ดูจากภาพด้านบนนะคะ มันมีลูกบาศก์1ลูก1ลูกนะ เราก็สร้างขึ้นมา1ลูก1ลูกทั้งหมด4ลูกนะคะ ที่เรียงต่อกันตรงนี้เนาะ คราวนี้พอขยับเข้าไปด้านในตรงนี้นะคะ เราก็จะเจอลูกบาศก์ทั้งหมดกี่ลูกเอ่ย2ลูกถูกไหมที่ครูติ๊กถูก พอเป็น2ลูกแล้วก็วาดเข้าไปเลยนะคะ ก็คือวาดซ้อนขึ้นมาเป็น ลูกที่2ที่อยู่ด้านบนเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอะไรคะ ถัดมาก็จะเป็น3ลูกถูกไหม แล้วก็วาด ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะคะ อีกชั้นหนึ่งเลยตอนนี้ ก็จะกลายเป็น3ถูกไหมตรงนี้ ตรงกับที่คุณครูวงไว้ฝั่งด้านซ้ายนะ คราวนี้เราลองมาไล่ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งคุณครูขออนุญาตลบออกก่อนนะคะ แป๊บนึงนะ ก่อนอื่นเราต้องไปดูภาพด้านบนถูกไหมคะ คราวนี้ภาพแรกก็คือเลข1ตรงนี้ถูกไหมคะ ก็คือตรงกับที่คุณครูกำลังกากบาทอยู่ตอนนี้นะ นักเรียนเห็นไหมแล้วก็ถัดมาเลยนะคะ ก็คือ เลข1คุณครูก็กากบาทนะ แล้วก็ครูกากบาท ตรงกันกับเลข1ตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีลูกบาศก์เรียงกันอยู่ทั้งหมด4ลูกบาศก์นะคะ ตอนนี้นะ ต่อมาเลยนะคะ ตรงที่คุณครูกากบาทตรงกับเลข1แล้วก็เลข2ก็ตรงกับที่คุณครูกำลังกากบาทอยู่ตอนนี้ ก็คือมีลูกบาศก์ซ้อนขึ้นมาอีก1ชั้น ถูกไหมคะ ตรงอื่นที่เป็นเลข1ก็จะมีแค่ชั้นเดียวถูกไหม คราวนี้พอเป็นเลข2ก็จะมี2ชั้น พอเป็นเลข3ก็จะมีทั้งหมด3ชั้น นะคะ ก็คือมีลูกบาศก์ซ้อนกันอยู่ทั้งหมด3ลูกบาศก์นั่นเองเนาะ คราวนี้ให้เรามาเช็คกับภาพด้านหน้านะคะ ตรงนี้เป็นเลข4ลองนับดูซิว่าเป็น4จริงไหม 1 2 3 4ซ้อนกันอยู่4ถูกไหม มองจากด้านหน้านะ ทางด้านซ้ายแล้วเนาะ คราวนี้ต่อมานะคะ ก็จะเป็นเลข3นั่นหมายความว่าถ้าเรามองจากทางด้านหน้าจะมีลูกบาศก์ซ้อนกันอยู่3ถูกไหมคะ 1 2 3 ถูกต้องนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นเลข2ก็จะมองเห็นลูกบาศก์ทั้งหมด2นะคะ ก็คือซ้อนกันเนาะ 1 2 ถูกต้องเนาะ
เสร็จแล้วนักเรียนก็ลองเช็คดูนะคะว่า ภาพที่เราได้มานะคะ ตรงกับภาพที่เขากำหนดมาให้หรือไม่เนาะนะคะ หลายๆคนอาจจะมองไม่ออกนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากหน่อย อย่างที่ครูบอกต้องใช้จินตนาการเนาะ แต่ว่ามันไม่ได้มีการคำนวณอะไรนะคะ ลองฝึกบ่อยๆนะคะ เราก็จะสามารถ สร้างขึ้นมาได้เองนะคะ นักเรียน ฝึกการมองนะคะ แล้วก็ฝึกการเขียนภาพในใจแล้วกันเนาะอ่ะดังนั้นนะคะ ข้อนี้นะคะ รูปที่เราได้ก็จะออกมาเป็นรูปนี้เลยค่ะนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ
นักเรียนคะเดี๋ยวครูมดนะคะ จะให้นักเรียนนะคะ สร้างรูปเรขาคณิตจากสิ่งที่ครูมดกำหนดให้นะคะ จะมีภาพด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านบนให้นะคะ คราวนี้ข้อนี้ไม่ได้ยากนะนักเรียนมันไม่ได้มีความซับซ้อนเหมือนข้อที่แล้วเลย แต่ว่าเราก็ยังคงใช้หลักการเดิมจากข้อเมื่อกี้เลยนะคะเนื่องจากว่าขั้นตอนแรกของการ สร้างรูปเรขาตรงนี้นะคะ คณิตตรงนี้ก็คือต้องเริ่มจากด้านบนแล้วก็ไปด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างถูกไหม คราวนี้นะคะ บทนี้ครูมดสั่งงานไปทั้งหมด 4 ชิ้นแล้ว แล้วก็จะเก็บคะแนนจากการสั่งงานทั้งหมดเลยนะคะ ส่งงานทั้งหมดเลย แล้วก็ไม่ได้มีการทำแบบทดสอบในบทนี้นะ นักเรียนห้ามลืมนะคะ ส่งงานให้เรียบร้อยสำหรับงานชิ้นนี้ก็คือส่งภายในวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้นะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ